สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ในธรรมชาตินั้น สิ่งมีชีวิตทุกชนิด ต่างก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ ด้วยการพึ่งพาอาหารการกิน แต่ทว่าอาหารของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ก็ย่อมแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่าพวกมันอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นอกจากอาหารหลักแล้ว พวกมันก็ยังมีอาหารเปิบพิสดารที่เรียกได้ว่าบางครั้ง ก็อาจจะทำให้พวกมันเสี่ยงตายถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ งั้นลองไปชมกันนะคะว่าในคลิปนี้จะมีการกินสุดแปลกพิสดารของสัตว์ชนิดไหนกันบ้าง แล้วพวกมันกินอะไร ไปชมกันเลยค่ะ หากจะพูดถึงคางคกอ้อย เรียกได้ว่ามันนะคะเป็นหนึ่งในสายพันธุ์รุกรานที่กำลังแพร่กระจายเผ่าพันธุ์ไปทั่วออสเตรเลีย จากการนำเข้ามานะคะ เพื่อหวังว่าจะให้กำจัดศัตรูพืชตั้งแต่ 80 กว่าปีก่อน เพียงแค่ 101 ตัวเท่านั้นเอง ไปไปมาๆนะคะ ตอนนี้พวกมันมีจำนวนเพิ่มขึ้นกว่า 1.5 ล้านตัว ซึ่งผันตัวเองกลายเป็นสัตว์รุกรานไปซะแล้วล่ะค่ะ ซึ่งจากการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว แถมตัวของมันก็ยังเต็มไปด้วยพิษ และเริ่มมีพิษตั้งแต่ยังเป็นลูกอ๊อดจนกระทั่งตัวโตเต็มวัย จึงทำให้คางคกอ้อยนั้นนะคะ มีศัตรูตามธรรมชาติที่น้อยมากๆ เว้นแต่อีกาหรือว่างูบางชนิดเท่านั้นเอง แต่ทว่าจู่ๆก็มีฮีโร่หน่วยพิฆาตคางคกอ้อยเกิดขึ้น ซึ่งฮีโร่ตัวนั้นนะคะ มันก็คือเจ้าหนูน้ำออสเตรเลีย หรือที่รู้จักกันในชื่อราคาลีโดยมันสามารถที่จะกินตับแล้วก็หัวใจ ซึ่งเป็นอวัยวะเพียง2อย่างที่ไม่มีพิษของคางคกอ้อย โดยการกัดกินของมันนะคะ คล้ายกับการชำแหละที่มีความแม่นยำราวกับผ่าตัดด้วยฝีมือของศัลยแพทย์เลยล่ะค่ะ และบางตัวนะคะ ก็ยังถลกหนังคางคก และกัดกินบริเวณกล้ามเนื้อขาและแขนของมันอีกด้วย แถมยังมีการกินไปล้างไปแบบชิวๆแบบนี้ล่ะค่ะ เรียกได้ว่าใช้วิธีการอันชาญฉลาดที่นักวิทยาศาสตร์นะคะ คาดหวังว่าพวกมันจะสามารถถ่ายทอดวิชาการกินจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อที่จะช่วยลดปริมาณคางคกอ้อยลงได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หลายคนอาจจะมองว่าจระเข้นั้นนะคะ น่าจะเป็นนักล่าที่อยู่ชั้นบนสุดของห่วงโซ่อาหารบนภาคพื้นดิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีนักล่าที่อยู่เหนือกว่าจระเข้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสัตว์อย่างจระเข้พวกมันก็อาจพลาดพลั้งตกเป็นเหยื่อของสัตว์บางชนิดอย่างไม่คาดคิดได้เช่นกัน ยกตัวอย่างนะคะ เช่นเจ้านกกระยางตัวนี้ที่มันนะคะจับลูกอัลลิเกเตอร์ได้ จากนั้นมันก็จัดการกำราบลูกอัลลิเกเตอร์น้อยจนหมดแรงแล้วก็จัดการนะคะเขมือบกินกลายเป็นอาหารมื้อใหญ่ของมันไปเป็นที่เรียบร้อยเลยล่ะค่ะ ซึ่งไม่เพียงแค่จระเข้เท่านั้นนะคะ เจ้าพวกวงนกกระสาหรือว่านกกระยางที่มีขนาดตัวใหญ่โตและปากกว้างๆบางชนิด มันยังสามารถจับสารพัดสัตว์เข้าปากของพวกมันได้อย่างหน้าตาเฉย เรียกว่าถ้าโตไม่ทันแล้วก็อย่าคิดแหยมกับพี่นกเขานะคะ แต่ถ้าคิดจะกินสัตว์ที่ตัวใหญ่สักขนาดนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงกันแล้วนะคะเนี่ย แม้ว่าสุนัขจิ้งจอกจะเป็นสัตว์นักล่าแห่งพงไพรที่ปราดเปรียวแล้วก็ว่องไว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พวกมันก็ย่อมมีศัตรูตามธรรมชาติที่มีพลังเหนือกว่าพวกมันอยู่ด้วย และหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือสัตว์ที่คุณอาจคาดไม่ถึง ซึ่งมันก็คือนกอินทรีนั่นเองล่ะค่ะ แม้ว่าปกติแล้วนะคะ นกอินทรีมักจะล่าเหยื่อที่มีขนาดที่เล็กกว่า แต่ในบางครั้งพวกมันก็ยังล่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ งู จระเข้ หรือแม้กระทั่งหมี พวกมันก็ไม่เว้นนะคะ ซึ่งหากคุณคิดว่าแล้วมันจะเสี่ยงไหม ถ้าเผลอไปล่าพวกหมาป่าเสือหรือว่าสิงโต แต่รู้ไหมคะว่าการที่อยู่บนที่สูงๆย่อมได้เปรียบค่ะ ด้วยสายตานะคะที่แหลมคม เพราะนกอินทรีนั้นคือสัตว์ที่มีสายตาดีที่สุดในโลก บวกกับความเร็วในการบิน และการโจมตีที่แม่นยำ รวมถึงกรงเล็บขนาดใหญ่ยักษ์ที่พร้อมจะจัดการกับคู่ต่อสู้ให้สยบแทบเท้าได้ภายในพริบตา ทำให้มันนะคะกลายเป็นผู้ล่าที่มีความได้เปรียบแห่งท้องนภาที่ไม่ว่านักล่าหน้าไหน ถ้ามันเล็งเป้าเอาไว้แล้วแล้วก็แทบไม่รอดทุกรายไปละค่ะ แม้ว่าเม่นนั้นจะเป็นสัตว์นะคะที่ดูเหมือนว่าน่าจะใช้ชีวิตได้ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าพวกมันมีขนอันแหลมคมรอบตัวที่สามารถใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้เมื่อพวกมันตื่นกลัว แต่เชื่อหรือไม่คะว่าเจ้าเม่นขนแหลมๆเนี่ยล่ะค่ะ มันนะคะคืออาหารจานโปรดของพวกเสือเขาเลย โดยเฉพาะเสือดาวแล้วก็เสือโคร่งนะคะ เพราะได้มีการสำรวจและพบขนเม่นในมูลของเสือดาวและเสือโคร่งจำนวนมาก จนทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเม่นที่กินลำบากลำบากกว่าจะได้กินนะคะ ก็ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด แถมเนื้อของมันก็ยังน้อย ทำไมพี่เสือเขาจึงชื่นชอบกันนักหนา ทั้งนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญก็ได้สันนิษฐานเบื้องต้นเอาไว้ว่า เสือไม่น่าจะกินเม่นเป็นอาหารหลัก แต่ว่าพวกมันน่าจะกินเป็นอาหารว่าง หรือบางอารมณ์ที่พวกมันนึกอยากจะเจ็บตัว เฮ้ย ไม่ใช่สิคะ อยากจะกินนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งก็คงต้องศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปนะคะว่า เพราะอะไรพี่เสือเขาถึงได้ชอบทานเม่นกัน สงสัยพี่เสือจะชอบความซาดิสนะคะ เพราะกินไปเจ็บไปแบบนี้เป็นพี่จะไม่ทนแล้วล่ะค่ะ หากจะพูดถึงปลากระเบน แม้ว่าพวกมันนะคะจะมีลักษณะลำตัวที่นุ่มนิ่ม ดูเหมือนจะน่ารักและก็ไม่มีพิษมีภัย แต่ความจริงแล้วสัตว์อย่างปลากระเบนนั้น มีอาวุธร้ายนะคะอยู่ที่โคนหางของมัน โดยที่โคนหางของมันนั้นนะคะ จะมีเงี่ยงแหลมยาวที่มีหยักคล้ายกับฟันเลื่อย เพื่อเพิ่มความร้ายกาจให้กับอาวุธประจำกาย ซึ่งการออกแบบอาวุธร้ายอย่างหางพิฆาต ก็เพื่อป้องกันสัตว์นักล่าไม่ให้เข้าถึงตัวที่สุดแสนจะนุ่มนิ่ม และบอบบางของมันนั่นเอง ซึ่งจะเห็นได้ว่าบางครั้งนะคะ พวกมันอาจจะถูกนกกระสาที่หากินตามพื้นทราย จับลูกกระเบนตัวน้อยๆมากินเป็นอาหาร ซึ่งถ้าโชคดีนะคะ ก็กินพวกมันได้อย่างส สบายๆ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจจะโดนเงี่ยงที่โคนหางของมันนั้นตวัดเข้าใส่จนอาจถึงตายได้เช่นกันนะคะ ซึ่งไม่เพียงแค่นกเท่านั้น แม้แต่มนุษย์เองก็เคยเสียชีวิตจากการถูกกระเบนทำร้ายมาแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าประมาทสัตว์ตัวนุ่มนิ่มอย่างกระเบนเชียวนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คงได้เห็นภาพของจระเข้ตัวน้อยที่พลาดพลั้งโดนนกกระสาเขมือบกันไปแล้ว ในคลิปนี้ก็จะทำให้เราได้รู้ว่าจระเข้เมื่อตอนที่พวกมันยังมีขนาดเล็ก พวกมันนะคะก็แทบจะไม่มีพิษมีภัยอะไร แถมยังกลายเป็นเหยื่อของสัตว์ใหญ่ๆไปซะด้วยซ้ำ ไม่เว้นนะคะ แม้กระทั่งจระเข้ด้วยกันเอง ที่อาจจะทนกับความหิวจัดไม่ไหว จนต้องหันมาล่าจระเข้ที่มีขนาดเล็กกว่ากินเป็นอาหาร ซึ่งอาจจะมองว่าเป็นภาพที่ดูโหดร้าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพวกมันก็ทำไปเพราะสัญชาตญาณของความอยู่รอดของมันนั่นเองล่ะค่ะ แม้ว่าปูนะคะจะดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตหุ้มเกราะที่มาพร้อมกล้ามโตๆที่ใช้เป็นทั้งอาวุธและก็มือจับในการออกล่าและป้อนอาหารเข้าปากของมัน แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าปูเขาก็มีศัตรูคู่อาฆาตที่เรียกได้ว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ และผลัดกันเป็นเหยื่ออยู่เสมอ และสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของปูนั้น มันก็คือหมึกนั่นเองล่ะค่ะ โดยหลักๆแล้วนะคะก็คือหมึกสายหรือว่าหมึกยักษ์นั่นเอง ซึ่งแม้ว่าหมึกยักษ์หรือว่าหมึกสายจะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ขึ้นชื่อว่าฉลาดที่สุดในโลก แถมยังว่ายน้ำแล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วแล้ว แต่การจะล่าปูมาเป็นเหยื่อสักตัว ก็เรียกได้ว่าเล่นเอาหมึกนะคะ ถึงกับเหงื่อตกกันเลยทีเดียว แถมบางครั้งมันยังกระโดดขึ้นจากน้ำไปลากปูที่อยู่บนโขดหิน ลงมากินในน้ำได้อย่างหน้าตาเฉยอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาที่ถึงแม้ว่าจะต้องเสี่ยงชีวิต แต่พวกมันก็พร้อมที่จะพิชิตคู่ต่อสู้ให้อยู่หมัดจริงๆนะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ